อะไรอย่างนี้
อ่ะโอเคแต่ตอนนี้คุณเปิดแล้วผมขออนุญาตถามเลยแล้วกันคุณเห็นอะไรบ้างไหมที่นี่
ฮะ ความเชื่อของผมเนี่ยเชื่อว่าทุกที่มีหมด ส่วนใหญ่ผมจะเป็นลักษณะว่าถ้าเปิดแล้วเราก็จะเรียก ใครที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยมา
อ่ะคุณลองเรียกดิ
แล้วเจ้าที่ที่เขามีอยู่ไม่มีความหมายเลยเหรอถ้าสมมติคุณจะเรียกใครมาก็ได้อย่างเงี้ย
ผมก็ต้องขออนุญาตครับ
ขอหรือยัง
ขอแล้ว
ขอที่ไหนขอข้างหน้าหรือ
ไม่ผมก็ขอด้วยจิตของผม
ขอด้วยจิตเลย
ใช่
อยากให้คุณลองเรียกหน่อย
ก็เรียกมาแล้วเนาะ
คุณเรียกแล้วเหรอ
ครับ
เรียกตอนไหน
ก็เนี่ยระหว่างที่เราคุยกันเนี่ย
คือคุณตั้งจิตเรียกเลย
ใช่
คุณเรียกใครมา
ไม่ได้เรียกใครมาเรียกบอกว่าใครที่อยู่บริเวณนี้ที่ต้องการความช่วยเหลือแบบสุดๆจริงๆเดือดร้อนจริงๆ
ให้มา
ให้มา
คุณผู้ชมครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วย
บอกได้
ตอนนี้มีใครมา
คือเท่าที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยจะมีอยู่สองวิญญาณแล้วกันเนาะ อย่างหนึ่งก็คือว่า
สองตนอ่ะ
ก็คือมีวิญญาณของนักศึกษาคนหนึ่ง ที่เขา
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงอยู่นู่นเนี่ยใกล้ๆเนี่ยแถวๆเนี้ยก็เห็นว่า
อยู่ตรงไหน ชี้เลยได้ไหมฮะ
ชี้เลยเนี่ยไม่ได้เพราะว่าเขาก็อยู่แถวเนี้ยแต่ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นตลอดเวลา แต่ณตอนนี้อยู่ตรงนี้
ตรงไหนฮะ
บนข้างบน
บนขื่อนี่เหรอ
ครับ
แล้วอีกคนหนึ่งคือ
อีกคนนึงเนี่ยเห็นอยู่แถวๆนี้อยู่ข้างๆพี่หนุ่มอ่ะ
อีกตน ตรงไหนฮะ
อยู่ข้างๆเลยเนี่ย
นี่เหรอ
ข้างๆมันก็ถัดๆไปหน่อย
นี่เหรอตรงไหนอ่ะเดินไปชี้เลยเดินไปชี้เอาแบบประจันหน้ากับเขาเลยอ่ะ
<laughs> คือถ้าเดินไปอ่ะเขาอาจจะหนี
คนนี้ต้องทำเป็นไม่สนใจทำไมคุณยืนตรงไป
แม่เขาก็รู้แหละครับ
เหรออ่ะเดิน
รู้ว่าเขาก็อยู่บริเวณเนี้ยตะกี้เนี่ยเขาอยู่เนี่ยพอเราเดินมาแล้วเขาหนีละ
ไปเลย
ใช่
ไปเลย
ครับ
หนีทำไมอ่ะ
เอาเราอยู่ในภพภูมิที่สูงกว่าเขาการที่เขามาสื่อมาอะไรอย่างเงี้ยมันเสีย
อ๋อ
เขาเรียกอะไรอ่ะเสียพลังงาน
เขาเป็นใคร
เอาคนนี้ก่อนนะคนนี้เท่าที่ผมรู้ตอนนี้นะคือถ้าใครดูอยู่จริงๆอะ search ตรงนี้ก็ได้ ผมเห็นผู้หญิงคนนึง เดาว่าน่าจะแบบ ประมาณสัก40อ่ะ30กว่า40หรือ40กว่า ฆ่าตัวตาย แถวแถวเนี้ย
เหรอ
แจ้งวัฒนะแล้วกัน
ฆ่าตัวตาย
ครับฆ่าตัวตายแต่ว่าผมเห็นลักษณะการตายของเขาคือเขาให้เห็นว่าเขานอน อยู่นี้ นอนแบบในรถอ่ะ
ฆ่าตัวตายอยู่ในรถ
ผมไม่รู้ว่าตายอันนี้ไม่เข้าใจแต่ว่ารู้ว่านอนแล้วก็แบบตายใส่เสื้อสีดำกางเกงยีน
อ่ะผู้ดำ ผู้หญิงฆ่าตัวตายแถวแจ้งวัฒนะอายุประมาณ
ประมาณ40
อ่ะ
มีไหม
พบหญิงไม่ทราบชื่อนามสกุล
มีเสื้อผ้าไหมครับ
นอนเสียชีวิตบนเบาะหลังนอกจากนี้บริเวณประตูรถพบว่ามีการต่อท่อยางจากท่อไอเสียและปล่อยควันจากท่อไอเสียเข้าไปในตัวรถอีกด้วย
มีเสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าสีอะไรยังไง
เห็นใส่เสื้อสีดำกางเกงยีน
เสื้อสีดำเกงยีน
เนี่ย
น่าจะใช่ใช่ไหมคุณสื่อเขาได้ไหมคุณคุยเขาได้ไหม
คนเราเนาะถ้าเกิดว่าทราบกันอยู่แล้วการฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นบาปที่รุนแรงเพราะนั้นเขาไปไหนไม่ได้
อืม
เขาไปไหนไม่ได้เขาจะแบบเหมือนกับสิ่งที่เราทำได้ก็คือว่า คือสมมุติเราเองเนี่ยเราทำบุญให้เขาเนี่ยก็ยากมากนะครับที่เขาจะรับได้อะแทบจะไม่ได้เลย จริงว่าน่าจะทราบกันอยู่แล้วว่าจริงๆแล้วญาติพี่น้องเขาเนี่ยต้องเป็นคนทำบุญให้กับเขาแล้วก็ไม่ได้ทำบุญปกติด้วยไม่ใช่ว่าไปถวายสังฆทานอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องวิปัสสนาให้อย่างเดียว
อีกคนหนึ่งใคร
อีกคนนึงเนี่ยเห็นเป็น เด็กผู้หญิง เป็นนักศึกษา ฆ่าตัวตายรู้สึกว่ามันจะอยู่ทั้งทางไปทางต้นๆของ หลักสี่เนาะ ทางไปทางหลักสี่ก็คือแจ้งวัฒนะต้นๆมีการเขียน สั่งลาตายอะไรประมาณนี้แต่เนี่ยคือเขาบอกเลขมาเขาบอก
เลขอะไร
เลขชั้นเลขห้อง383 388 8 3 3ประมาณเนี้ย
มีไหมอ่ะนี่หาเจอแล้วนะอ่ะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตอ่านนะครับสาวเครียดผูกคอเสียชีวิตสภาพขึ้นอืดในคอนโดย่านบางเขน
บางเขนก็ไม่
ตำรวจเร่งสอบเหตุบางเขนก็คือหลักสี่นี่แหละผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะอยู่ภายในคอนโดแห่งหนึ่งนะครับที่ชั้น8เลขที่ห้องพัก338
อีบ้า
ขอโทษนะอันนี้ผมไหนๆผมเป็นกลางแล้วผมถามตรงๆ
ใน ก่อนที่คุณเข้ามาโพลิพัสคุณรู้อยู่แล้วโพลิพัสเฉยคุณก็ search Google มาก่อนป่ะ
คุณอาจจะ search หรือเปล่า
ก็ไม่รู้ครับก็แล้วแต่เพราะว่าผมไม่ได้ทำครั้งนี้ครั้งแรก ในรายการที่เราทำ มันมีรายการในเพจนะครับชื่อทูตสื่อวิญญาณเนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ตลอดก็คือถ้าทีมงานเนี่ยจะรู้ว่าเราไปแล้วไปใน